สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบ99นะครับ วันนี้มาอัปเดตกราฟนะครับ ก็จะเป็นการ วิเคราะห์กราฟนะครับในแท่งใหญ่ๆนะครับ ก่อนที่มันจะปิดภายในวันที่1นะครับ เริ่มต้นเช้าวันที่ 1 ของ เดือนกรกฎาคมนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็วันที่ 28 มิถุนาเหลืออีกประมาณ 2 วันเกือบจะ 3 วันนะครับ ซึ่งแท่งที่จะปิดนะครับ มันเป็นทั้งแท่ง 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน แล้วก็วันที่มันปิดจะเป็นวันเริ่มสัปดาห์ใหม่ด้วยก็คือวันจันทร์นะครับ ซึ่งกราฟมันก็ค่อนข้างที่ มีความเสี่ยงสูงละนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเอามาคุยกันสั้นๆนะครับ ก็สำหรับ ขาขึ้นทั้ง 4 ปีก่อนกับปีล่าสุดนะครับ ซึ่งทรงมันมาคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งในปี 4 ปีก่อนนะประมาณปี 21 อ่ะ3 ปีกว่าแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้จะเป็น uptrend ที่2นะครับ เป็น uptrend ที่รองจากขาที่1นะครับ ซึ่งผมวัดแต่ที่ขาที่2นะครับ ส่วนอันนี้ขาที่ 1 ขาที่ 1 นี่อยู่ประมาณแถวนี้นะครับ ซึ่งผมจะวัดไอ้ uptrend ให้มันเหมือนกันนะครับ ก็คือขาที่2นั่นเองในจุดที่เขาเรียกว่าขึ้นมาอยู่ประมาณ 30% ละนะครับนะในอดีตกับปัจจุบันเนาะนะครับอันนี้จะเป็นแท่งปิดเดือนนะครับ จะเป็นเส้นสีเหลืองเนาะนะก็ขึ้นแรงมากนะครับในอดีต แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแรงแต่มันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะมีแบบย่อเก็บตามทางตามโซนตั้งแต่ แถวแถว30,000เยอะนะครับทำให้มันขึ้นมาสูงนะครับ แต่อันเนี้ยขึ้นแรงนะครับ อันเนี้ยค่อยๆขึ้นนะครับนะแล้วก็ทีเนี้ยมันย่อเสร็จเนี่ยมันย่อแรงนะจริงๆมันย่อถึงขั้น เกือบหลุดลงไปเป็น downtrend ไปแล้วนะครับ เกือบหลุดลงไปด้วยซ้ำนะครับ ถ้าดูเป็นเทรนใหญ่นะครับ เกือบหลุดลงไปด้วยซ้ำก็คือลงไปถึง 28,000นะครับ จาก 64,000 65,000นะครับนะแล้วกลับขึ้นมาปิดที่ 35,000ได้ก็ยังอยู่ใน uptrend ได้นะครับ คือแท่งเดือนมันปิดได้ไงแต่แท่ง week แท่ง day อะไรมันปิดน่าจะไม่ได้นะครับนะทรงมันน่าจะเสียเนาะเนี่ยนะครับเนี่ยทรงมันน่าจะเสียนะ เนี่ยมีหลุดด้วยอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอเราดูแท่งใหญ่นะครับ มันก็ยังดูว่ายังไปต่อได้นะครับ ก็เด้ง rebound ไปแรงๆเลย หลังจากที่มันออกข้างได้ประมาณ 3-4 เดือนน่ะมันก็กลับมา run trend ต่อก็ทำ new high ในอดีตนะ มีการretest นะครับเส้น uptrend อีกรอบนึงก็ปรากฏว่าคือมันทุบอ่ะเนี่ยมาถึง 39,000อีกรอบนึงนะครับเนี่ย แท่งเนี้ยทุบหลุดลงมาแล้วนะครับนะ ก็ หลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องลงมาอีกรอบนึงแน่ๆนะแต่ไปต่อนะใน3ปีก่อนที่ผ่านมานะครับก็คือไปต่อถึง high เลยนะครับก็คือมาปิดอยู่ในเส้น uptrend นะครับก็เลยกลายเป็นขาเทรนใหม่ ในช่วงตอนนั้นเพราะ ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับถ้าผมจำได้ก็คือตอนเริ่มทำกราฟเหมือนจะมีวางเทรนแบบนี้แหละเนี่ย มันหลุด uptrend ไปแล้วแต่มันจะกลับขึ้นได้อย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆเทรนเนี้ยวางแล้วผิดนะครับพอกราฟเฉลยมาเราวางเทรนนี้นะครับนะก็เป็นขาที่ชัดเจนละพอมันขึ้นเสร็จทำ new high นะครับแล้วก็กลับมา test เส้น uptrend อีกรอบหนึ่งก็คือหลุดนะครับอันนี้เส้นที่ เส้นแดงที่1เนี่ยนะครับยังไม่ปิดหลุดนะครับแท่งนี้ยังไม่ปิดหลุดเนาะ ยังไม่ปิดหลุดยังปิดอยู่ในความเสี่ยงสูงเพราะว่าทุบจาก 69,000 ลงมาเลย นะครับก็มาอยู่ประมาณ 56,000 ก็หลายๆคนก็ยัง มองว่ามันยังเป็นขาขึ้นอ่ะในตอนนั้นนะทั้งแผน B ก็จะไป 100,000 จำได้เนาะนะครับในช่วงตอนนั้นนะครับนะแต่ตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดที่วัดใจมากก็คือไม่ยังไม่หลุด uptrend นะครับหลายๆคนมองว่ามันแค่ย่อมา test นะครับเดี๋ยวมันก็ไปต่อเนี้ยนะครับสุดท้ายอีกเดือนนึงนะครับมันหลุดลงมาเลยนะครับคือมันหลุดมาแท่งใหม่ นะครับหลังจากเริ่มต้นเดือน นี่น่าจะเดือนธันวาเนาะนะครับเนี่ย หลังจากเริ่มต้นเดือนธันวาก็หลุดลงมาเลยนะครับซึ่ง เป็นแท่งที่2นะครับหลังจากปิดแท่งก็คือปิดหลุดไปเลยนะครับพอมาเทียบกับปัจจุบันมันคืออะไรนะครับก็คือเนี่ยแท่งเนี้ยนะครับ ประมาณวันที่1 เมษายนนะครับก็คือยังลงมา test แถวแถว 59,000 เนาะไม่หลุดนะครับไม่หลุดก็หนีขึ้นนะครับจริงๆมันถ้าเราดูเป็น เนี่ยมันลงมาถึง 58,700 นะ ครับแล้วก็หนีขึ้นไปนะครับหนีขึ้นไปก็ ออกข้างยกสูงขึ้นไปออกข้างก็พอเดือนถัดมาก็จะเป็นเดือนพฤษภานะครับนะ Sell in May เนาะก็มีขายบ้างนะมีขายลงมาถึง 57,000 เลยนะเดือนนี้ นะใครว่าพฤษภาไม่ลงนะครับพฤษภาขายลงมาถึง 57,000 เลย นะครับ นะแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับเราดูว่ามันกลับขึ้นไปปิดได้ไหมมันคือมันมาปิดได้อยู่แท่งเดือนมาปิดได้แต่ week มันเสียทรงไปหมดแล้วไงนะครับก็คือเดือนยังมาปิดได้นะปิดอยู่บน uptrend นะครับนะปิดอยู่บน uptrend เนาะก็แถวแถว 67,000นะครับอันเนี้ยนะครับแท่งถัดมาเนี่ยที่มันยังไม่ปิดก็คือแท่งเนี้ยนะครับก็คือเราจะเห็นภาพว่ามันหลุด uptrend มาละมันเหมือนตรงนี้เลย นะครับมันเหมือนตรงนี้เหมือนตอนที่ผมวัดใหม่ๆแล้วผิดพลาด นะครับเนี่ยจุดเนี้ย เนี่ย หลุดมาเหมือนกันนะครับแต่กลับขึ้นได้ นะครับแต่กลับขึ้นได้ในช่วงนั้นนะครับแต่ตรงเนี้ยหลุดมาแล้วถ้ากลับขึ้นไม่ได้หรือว่าไม่ผ่านต้านแถวเนี้ย แล้วลงต่อเนี่ย มันจะยุ่งเอานะครับก็คืออันเนี้ยมันหลุดมาแล้วมันกลับขึ้นได้เพราะว่า มันกลับขึ้นไปปิดได้แต่อันเนี้ยเวลามันเหลืออีก2วันมันจะกลับไปปิดทันเหรอนะครับ นะ ถ้ามันสมมุติว่ามันกลับไปปิดไม่ทันหรือมันกลับเดือนหน้ามันกลับไปปิดได้แต่ว่ามันไม่เข้า uptrend เส้นเนี้ยนะครับมันก็จะอาจจะอยู่แถว 72,000 เหมือนเดิมเงี้ยนะครับมันก็จะกลายเป็นการยืนยันว่าไม่สามารถทำ new high ต่อได้ละอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมุติมันเป็นอย่างนั้นจริงเราก็จะเสียเวลาอยู่ที่ 72,000 อีกรอบหนึ่งแต่ลึกๆผมมองว่าขอให้มันไม่ขึ้นไปแล้วกันนะครับเพราะว่า ในจุดนี้ก็คือปิดเดือนหลุดลงมาแล้วนะครับในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่RSI เดือนนะครับกำลังจะตัดเส้นแดงลงด้วยนะครับผมมองว่ามันไม่น่าดีดหนี ไม่น่าดีดหนีเนาะนะครับไม่น่าดีดหนี นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ RSI มันMA มันลงมาตัดลงแล้วก็ตัดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับมันก็ยังอยู่ในช่วงที่ฝืนได้แต่เนี่ย มันอยู่ในช่วงที่ยังไม่ทุบเลยนะครับนะมันอยู่ในช่วงที่ฝืนมากๆเลยในอดีตมันมีทุบมาใหญ่ๆอันนี้มันไม่ได้มีทุบใหญ่ๆเลยจาก 72,000 ลงมาประมาณ 62,000 มันก็ประมาณ 10% นะครับมันยังไม่ทุบถึง 30-40% เหมือนตรงเนี้ยนะครับ นะก็ผมคิดว่าเดือนน่าจะไม่มีอะไรที่ให้ตื่นใจนะครับเพราะว่า เดือนหน้ามันจะมีข่าวขาย BTC กันอีกนะครับก็ต้องรอดูจับตาดูนะเพราะว่าเนี่ยวีคมันหลุดลงมาแล้วนะครับถ้าเราดูเป็น uptrend ในการทำ uptrend แบบเส้นปิด week นะครับเราก็จะเห็นว่ามันหลุดลงมาแล้ว เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับเนี่ยเหลืองนะครับขามันนะครับ นี่ก็คือหลุดลงมาแล้วถ้าจะหนีได้ในสัปดาห์นี้มันก็ต้องขึ้นไปอยู่สูงกว่าเส้น uptrend นะเนาะ มันถึงจะปิดได้แต่ week เนี่ยมันหนีไม่ได้แล้วมีแต่เดือนนะมันจะหนีได้หรือเปล่า นะครับเนี่ยมันต้องขึ้นไปอยู่สูงกว่าเส้นสีฟ้านะครับก็ประมาณ 70,000 กว่าใน2วันนะครับถ้ามันหนีไม่ได้เดือนหน้าขึ้น test เปิดต้นคือผมเอาข่าว MT g o k มาด้วยไงนะครับนะก็คือต้นเดือนเนี่ยนะครับมันจะขึ้นไป มันจะขึ้นไปยังไงถ้าเกิด วงนั้นมันขาย นะครับนะมันส่วนใหญ่มันมีแต่ข่าวเสียๆรออยู่นะครับการที่มันจะฝ่าวงล้อมขึ้นไปเหมือนในอดีตตรงนี้ มันก็ยากนะครับนะเพราะฉะนั้นเดือนถัดไปมีลุ้นลงมา test เส้น uptrend ใหญ่ ก็คือเส้นที่วัดจากขาแรกเลย นะครับเส้นตรงนี้มันจะอยู่ตรงกับ Fibo ที่มันมี rebound ใหญ่มากนะครับก็คือ Fibo ระหว่างฐาน 69,000 ถึง 23,000 นะครับปลายทางอยู่ 180,000 นะครับนะ ซึ่งจุดนี้ถ้าเกิดว่ามัน rebound นะครับมันอาจจะเป็นการกลับตัวไปเลยก็ได้ผมเคยพลาดตรงนี้มาแล้วจุดหนึ่ง Fibo ใหญ่ซึ่งเป็นฐานเก่าตอนนี้ผมเปลี่ยนฐานใหม่หมดละนะครับซึ่งเป็นฐานเก่ามันจะอยู่แถวๆประมาณ 36,000 37,000 นะครับครั้งก่อนที่มันลงมาแล้วมันกลับขึ้นไปเลยนะครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ลองนะครับนะเพราะว่ามันพลาดตรงนี้แหละมันมาไวไปไวรอบนี้จะ จะไม่รอดูหน้างานละก็คือตั้งใจจะ TPS กันแถว 46,000 แล้วค่อยหา long เลยนะครับ ซึ่งถ้า long แล้วไม่ผ่านก็ให้มัน SL ไปเนาะเพราะมันเป็นจุด rebound ที่น่าสนใจมาก เพราะมันจะชน uptrend ใหญ่ แล้วก็อาจจะมี new high ต่อเนื่องขึ้นไปนะครับเนาะสำหรับกราฟ ใหญ่แล้วกันนะครับ แล้วก็มันจะปิด 3 เดือน 6 เดือนเนี่ยนะครับ ซึ่ง 3 เดือนเนี่ยเท่าที่เราดูก็คือ ทรงกราฟมันก็ ค่อนข้างจะถ้าดูเป็นแท่งก็ดูนี่นะครับเนี่ยแท่งที่ผมเคยทำคลิป เขาเรียกว่าอะไรนะ tweezer top หรือเปล่านะเป็นแท่งกลับตัวใหญ่นะครับเนาะนี่ นะครับ ก็ 6 เดือนก็แท่ง 6 เดือนนี่คือมันปิด ตอนนี้ถ้ามันปิดเขียวมันก็เขียวอ่ะแต่โอเคอ่ะแต่แท่งถัดมานี่เนี่ยมันจะเป็นสีแดงหรือเปล่านะครับ ให้ระวังไว้นะเป็นการปิดแท่งใหญ่นะครับ ส่วน ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราไปดูในกราฟเล็ก ๆ ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นกราฟยิงกันในสัญญาณนะครับ ก็วันนี้เอามาคุยกันนะครับ ว่าทิศทางจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นกราฟ 4 ชั่วโมงแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ อย่างบอกว่ายิงมาก็คือโอ้ นะครับ ตั้งแต่มกราผมไม่เคยลองเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่สิ้นปีมาเลยนะครับ เนี่ยก็จะอยู่ในฐาน 72,000นะครับ ถึง 59,000นะยิงกันสนั่นนะครับ ไม่ยอมลงเลยนะครับ ก็คือว่ายาวนานเลยก็คือฐานล่าสุดก็คือไม่ new high ก็ 72,000ตามโซน Fibo นะครับนะ72,000เป้า long มาก็จะเป็น 6916 166นะ9166ฐานล่าสุดก็คือ 66,200 ใครที่ตามหน้าเพจนะครับ หรือว่าตามในช่อง YouTube นะครับนะผมก็จะอัปเดตจุดที่ได้เปรียบเนาะนะครับ short มันก็จะได้เปรียบในช่วงที่หลุดฐานนะครับ เวลาหลุดฐานมันจะดิ่งอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหลุดฐานมันก็จะดิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยหลุดฐานก็จะดิ่งอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็หลุดฐานดิ่งนะครับขึ้นมา test ก็หลายวันละยังไม่สามารถขึ้นไปปิดนะครับถ้ามองเป็น day ก็คือไม่ปิดเหนือ 6961961 เลยนะครับ ทิ้งแต่ไส้ไว้นะครับ แล้วก็มาตาม S กันตรงนี้ก็คือ S หน้าจุดหน้าฐานแล้วอ่ะมันก็คือมันหลุดลงมาฐานแล้วแล้วเรามาตาม S ตรงเนี้ย มันจะยากตรงที่เวลามันขึ้น retest มันจะมีแรงแบบว่า หลายคนมองว่ามันกลับตัวอย่างเงี้ยอะไรหลายหลายอย่างนะครับ มันก็เลยเขี่ย SL กันว่าเล่นเลยก็คือมันหลักพันอ่ะ มันเด้งหลักพันเลยอะนะครับ ก็ต้องตามจี้กันเนี่ย ถ้าสมมุติว่าแท่งเนี้ยมันตัดสินใจลงแล้วเงี้ย แล้วก็ไปหลุดไอ้60,500กว่าเนี่ย ก็ไป test ที่57,000เลยนะครับ ถ้ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะ อันนี้ก็เพิ่งทำกราฟกันเมื่อกี้นะครับ ในห้อง Signal นะครับ ก็หลุดจุดนี้มานะครับ ก็เป็นการ test 61600 61961 นะครับนะเดี๋ยวก็ดิ่งลงมาเนาะ ครับ เป้าหมายก็คือโซนสำคัญเลยก็คือไอ้57,600เนี่ยแหละนะครับ ถ้าเราดูก็คือมันเป็น MA ของ MA ของแท่ง 1 วันนะครับเท่าที่ดูนะก็คือตรงนี้ค่าเฉลี่ยนะครับ มันจะอยู่ 57,900 นะครับ 57,900 นี่มันยกสูงมาจาก 57,600 นะ มันไต่มา 300 จุดละนะครับ ก็คือถ้าราคามันลงมา test ที่ 57,900 อีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วหลุดนะครับ ครั้งก่อนมาไม่ถึงนะ มาไม่ถึง MA 200 นะครับนะเส้นสีแดงเป็น MA 200 ก็คือมาไม่ถึงแล้วหนีขึ้นไป แต่รอบนี้ถ้าหลุด 57,900 เท่ากับว่าหลุดเลยนะครับนะจุดดิ่งก็น่าจะไปทำฐานใหม่นะครับ ก็ต้องไปว่ากันอีกที เพราะว่าถ้ามันหลุด MA 200 แล้วมันจะดึงไอ้ข้างบน50 เส้น 50 ลงมาตัดเกิดสัญญาณ dead cross ขึ้นมาก็ dead cross ก็ลงเป็น100วัน200วันนะครับประมาณ 3 เดือนนะครับนะ3เดือน 4 เดือนมันก็ลงยาวๆกันไปนะครับ นะก็สำหรับ MA เนาะส่วน RSI ที่ผมได้ทำไอ้คลิป AI ผ่านทางเพจ Facebook นะที่ว่ามันจะ rebound นะครับเนี่ยมันก็ rebound เห็นไหมผลกระทบตรงเนี้ยนะครับที่มันจะทำให้สาย S หน้างานนะครับยิงยากนะก็พยายาม SL ชิดๆไว้นะครับนะสำหรับมุมมองผมสาย SL นะครับส่วน RSI ใหญ่นะของ Week เนี่ยคือมันค่อนข้างชัดเจนนะมันเส้นสีแดงเนี่ยมันตัดลงมาแล้วนะตัดโซน overbought ลงมาก็คือตัด 70 นั่นแหละนะครับเส้นสีแดงตอนนี้ล่าสุดมันอยู่ต่ำกว่า 70 ก็คือ 68 นะครับซึ่งการที่มันมุดขึ้นเกินขึ้นไปก็คือ overbought เนาะนะครับแล้วมันตัดกลับมาเนี่ยมันแสดงทิศทางของการลงใหญ่นะครับเนี่ยใน week นะครับนะมันแสดงทิศทางของการลงใหญ่เห็นไหมตัดขึ้นมาแล้วลงเนี่ย มันแสดงทิศทางของการลงใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย สูงกว่า 70 แล้วตัดลงมาเนี่ยอันนี้ตัดลงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็เกิดอะไรต่างๆนะครับส่วน MA นะครับ MA week นะครับนะค่าเฉลี่ย10 10 5ถึง10 week นะครับ5ถึง10 5ถึง10 5 7 3 1 เดือนถึง 3 เดือนนะครับนะเนี่ยค่า 1 เดือนถึง 3 เดือนเนี่ยกำลังจะตัดกันลงนะครับถ้าไป test จุดแรกก็คือ 46,000นะครับก็คือ MA 50 นะครับ MA 50 week นะครับ MA 50 5 7 3 1 ปีนะครับเนี่ยเส้น 1 ปีก็คือจุดนี้แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามา test เส้น 1 ปีแล้วไม่หลุดจะกลับเป็นขาขึ้นต่อนะครับซึ่งไอ้ที่มันลงมา 46,000อ่ะมันก็ไม่ใช่ขาขึ้นสำหรับทุกคนหรอกแต่ถ้าใครที่ดูเทรนใหญ่ก็จะรู้ว่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมวัดให้ดูว่า 46,000 มันเป็นจุด rebound นะครับนะแล้วมันเป็นจุด rebound ที่ตรงกับ MA ใหญ่ด้วย MA รายปี เพราะฉะนั้นจะเกิดแรงซื้อตรงนี้เยอะมากนะเพราะฉะนั้นถึง 46,000 ตัวใครตัวมันก็ต้องโดดเข้าละนะครับนะในมุมมองเนี้ยนะแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดผมพูดอะไรไปไม่ได้ เพราะว่ากราฟมันยังเสียเวลามา 3-4 วันแล้วพูดไปแล้วมันก็ไม่ลงตามที่เราพูดหรอกนะครับ มันต้องให้เวลามันเฉลยหน่อยนะครับนะเนี่ยอย่างโซนพวกเนี้ยนะผมพูดจนปากฉีกนะไม่ขึ้นสักทีนะก็เป็นตัวตลกไปอยู่ประมาณหลายเดือนนะหลังจากนั้นก็ได้เคลมหลายหมื่นเปอร์เซ็นต์ถูกต้องไหมนะครับ มันก็อยู่ที่เวลาเท่านั้นแหละนะครับที่มันจะตอบเทรนยาวได้เนาะ นะเราพูดเทรนยาวแต่เราเอามาคุยกันทุกวันนะครับ ก็สำหรับมุมมองภาพรวมในวันนี้ก็คือ อย่างที่ผมบอกก็คือเราอยู่ในเทรนสูงนะครับ ถ้ามันไม่ new high ให้เราตาม S นะครับในมุมมองผมนะ ส่วนถ้าเราอยู่ในเทรนต่ำเนี่ย ถ้ามันไม่ new low เราก็ตาม long นะครับ เทรดตามเทรนกันไปเนาะนะครับ ก็ว่ากันแต่ทำนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอให้เจอ 46,000 ไวๆในเดือนนี้นะครับ เอ้ยเดือนหน้านะครับเนาะเดี๋ยวไปเจอกันในตอน 46,000 ผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญเล็กๆนะครับ เหรียญเล็กๆ หลาย ๆ เหรียญที่ชอบเทรดกันนะครับโปรดติดตามชมเนาะนะครับนะวันนี้ก็มีประมาณนี้สวัสดีครับ